ดูยังไงเล่นยังไง ตอนนี้ผมขอไปที่ player นะครับนะ ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผม SCJ Joker คนเดิมนะ อ่ะ วันนี้มาด้วยทุนแค่ สี่สิบ ครับผม แค่ สี่สิบ นะ จะมาแนะนำเทคนิคนะครับนะ เค้าไพ่หลักเค้าไพ่รองนะ ดูยังไงเล่นยังไง ตอนนี้ผมขอไปที่ player นะครับนะ อ่ะ อธิบายก่อนแล้วกันว่าระหว่างอย่างแรกนะ ให้เลือกห้องครับ เลือกห้องแล้วดูที่นี่นะครับ อ่ะ ห้องเนี่ยแดงออกเยอะนะครับ แดงออกเยอะกว่าน้ำเงินนะ แต่ทำไมผมถึงไปน้ำเงิน ผมเห็นเค้าไพ่หลักเป็นน้ำเงิน อ่า เค้าไพ่รองก็เป็นน้ำเงินนะ ผมถึงไปน้ำเงิน ผม ผมเห็นน้ำเงินหมดไง อ่ะ ตานี้บวกมานะ โอ้ กินไปแต้มเดียวเองนะ <laughs> โอเคครับ อ่ะ อย่างตาเนี้ยแดงมาแล้ว เค้าไพ่รองเราในสาม สามจุดเนี่ย เออ สามอย่างเนี่ย สามเกลอเราเนี่ย เป็นแดงหมดนะ อ่า หลักเป็นน้ำเงิน เราควรเลือกอันไหน เราควรเชื่ออันไหน ถ้าไม่แน่ใจก็พักไว้ก่อนนะ แต่ครั้งเนี้ยผมจะไปแดง ผมจะเล่นตามเขารองนะครับนะ เพราะเนี่ยเหมือนจะเป็นสองตัดแล้วไง เออ เหมือนมันจะเป็นสองตัดแล้ว ผมขอใส่ไปที่ banker นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเทคนิคนี้มันใช้ได้ผลไหมนะครับนะ ระหว่างเค้าไพ่หลักเค้าไพ่รองควรดูอันไหนมากกว่ากันนะ จริงๆมันก็ต้องดูเท่าๆกันนะครับผม ดูผสมผสานกันไปนะครับนะ ผมก็ไม่ได้เซียนขนาดนั้น แต่ผมก็ระดับหนึ่งครับ แนะนำเทคนิคให้ได้ อื้อหือ มันหกเลยนะ มันหกไปเลย อื้อหือ ตอนนี้เราโดนไป ไม่เป็นไร อ่ะ ตอนนี้ไม่เป็นไร ผมคิดว่าเมื่อกี้มันเหมือนจะสองตัดนะ แต่มันไม่ตัดนะครับผม ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เรามาแก้มือใหม่ เออ เรามาแก้มือใหม่ เมื่อกี้มันทึบใช่ไหม มันทึบขึ้นอีก อ่ะ ตอนนี้ผมก็จะทึบตามมัน ผมจะไปที่ player ครับ อ่า ผมจะไปที่ player ผมทึบตามมันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนเนี้ยเหมือนน้ำเงินกำลังไล่ปี้นะครับนะ ไล่บี้ดีกว่านะ <laughs> ไล่บี้ banker นะ เออ เหมือนมันกำลังไล่บี้นะครับนะ น้องหมวยของงามๆหน่อยนะ อ่า เนี่ยดูผสมผสานกันไปครับ อ่า ตอนนี้เมื่อกี้มันทึบใช่ไหม ทึบแล้วน้ำเงินขึ้น ผมก็เลือกทึบตามดีกว่านะ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับ ป๊อกเก้าไปครับ ไม้นี้ โอเค โอเค เนี่ยขึ้นสูงสุดแล้ว ทีเนี้ย เก็บไว้ก่อนครับ เหมือนทดไว้ก่อนดีกว่านะ มันขึ้นตามเขาที่มันเคยถึงแล้ว อ่ะ ทดไว้ก่อน แล้วที่มาดู banker ดีกว่า เอ้ย มาดูสามเกอร์ ผมพูดผิด เออ ขอโทษนะครับ อ่า มาดูสามเกอร์ดีกว่า อ่ะ เนี่ย แดงขึ้นสุดแล้ว สุดเพดานเท่ากันเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ความน่าจะเป็น อ่ะ player นะครับนะ ความน่าจะเป็นจะทะลุ อืม อ่ะครับ ผมลองครับ ผมลองเชื่อเขาลองนะ อ่า กราฟลองนะครับนะ เดี๋ยวมาดูกัน ระหว่างหลักกับรองนะ เออ มาดูกันครับผม มาดูกันว่าจะมังกรขึ้นไม้ที่ห้าไหมนะครับนะ อ่า โอ้ยแปดกับเก้าเราโก่งไหมโอ้ยเราบอกเก้าแล้วนะโอเคครับ เนี่ยแหละครับผมให้ดูผสมผสานกันไปนะความน่าจะเป็นนะแต่หลักจริงๆก็ดูเค้าหลักไว้ก่อนนะครับนะว่ามันถึงไหนมันถึงเพดานมันหรือยังเออมันทะลุยังเนี่ยทะลุเพดานออกมาแล้วครับ อ่าทะลุไปแล้วทีเนี้ยเราก็มาเปรียบเทียบอ่ะเขาลองความน่าจะเป็นมันเป็นยังไงเพราะสุดท้ายเค้าหลักแล้วคือมันสุดแล้วมันตันแล้วของมันอ่าแค่นั้นเองครับผมลองปรับใช้กันดูนะครับนะอย่างตานี้ผมคาดว่าน่าจะเป็น player อีกครับผมขอเลือกไปที่ player เหมือนเดิมนะ อ่า ขอเลือกไปที่ player เหมือนเดิม จริงๆตานี้ก็ไม่น่าลงนะครับนะ <laughs> ยังไม่แน่ใจครับเขายังไม่เป็นรูปประกอบเลยนะ แต่ก็ลองเสี่ยงไปดูครับลองเสี่ยงไปดูเห็นไหมโดนเลย <laughs> โอเคครับโดนไปก็ไม่เป็นไรก็ลองเปรียบเทียบลองใช้กันดูนะจริงๆมัน ต้องใช้ทักษะจริงๆนะครับนะบาคาร่าเขาหลักเขาลองนะลองดูครับผมเปรียบเทียบกันดู อ่า มีอะไรดีๆผมก็จะมาแนะนำให้เสมอนะครับนะก็อย่าลืมนะครับมาเล่นด้วยกันนะยูฟ่าห้าหกนะครับนะเออยูฟ่าห้าหกครับเว็บนี้ผมการันตีนะครับนะโปรสมาชิกใหม่ของเขาโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อ่า มาดูกันครับ player ไม้นี้จะขึ้นไหมผมทบไปนะอ่าเมื่อกี้ผมทบไป เดี๋ยวมาดูกันเพราะเนี่ยสามจุดเหมือนกันหมดเลยผมเลยเลือกไปที่ player นะไม่รู้จะออกไหมดูกันโอเคเราบล็อกเก้าครับผม โอเคสวยงามครับสวยงามสวยงาม อ่าตอนเนี้ยเหมือนจะเป็นเขาตึกนะครับนะอ่า ตึก one way เลยแหละนะกำลังสวิงเลยนะครับผม อ่า player ขึ้นอีกครับผมก็ย้ำที่ player อีกนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะจริงไหม อ่าว่าจะขึ้นไหมเดี๋ยวมาดูกัน ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับเนี่ยอย่างตอนเนี้ยอ่ะ เนี่ย banker เนี่ยมาถึงยี่สิบแปดแล้วตอนเนี้ย player กำลังไล่บี้ครับผมอ่ากำลังไล่บี้ขึ้นมานะ ตอนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจไปทาง player นะครับนะเนี่ยน้ำเงินหมดเลยเอ้ยน้ำเงินหมดเลยลองเปรียบเทียบดู น้ำเงินหมดเลยโอ้โหเปิดมาเจ็ดเลยเหรออุ้ยเราแปดครับเรียบร้อยครับเรากินนะโอเคสวยงามเลยครับผมสวยงามเลยนะเป็นไงครับ พอได้ใช่ไหมพอได้ใช่ไหมทุกคนเพื่อนๆพี่ๆพอได้กันใช่ไหมครับอ่าสำหรับเทคนิคนี้ แจ๋วไหม <laughs> แจ๋วไหมผมมีเทคนิคดีๆผมก็มาแนะนำเรื่อยๆครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับนะจะไม่พลาดเทคนิคดีจากผมอีกนะอ่าโอเคไหมอย่างตอนเนี้ยผมก็ย้ำไปที่ player ดีกว่านะครับนะเพราะเค้าหลักเนี่ยเนี่ยขึ้นหมดเลยเอออยู่ดีให้ผมไปตัดแดงก็ไม่ใช่นะครับนะ <laughs> แต่ถ้าโดนตัดก็ต้องลองดูดีๆดูใหม่ดีกว่านะอ่าตอนนี้มันยังไม่ตัดแล้วกันเอางี้ดีกว่าผมขอเลือกไปที่ player นะอ่าเพราะ player ขึ้นบ่อยนะครับนะ อ่า player กำลังมาทั้งทั้งที่ banker นำนะ อือหือยังไง ยังไงเราแปดหลังแล้วอะครับผม เราแปดหลังแล้วครับ โอเคครับโอเคครับแปดหลังนะสวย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 แจ๋วแจ๋วเลย อ่าเป็นไงครับใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมเนี่ยอย่างตอนนี้ player เนี่ยไล่บี้มาแล้วเราควรจะเลือกไปทางฝั่ง player มากกว่านะครับนะอ่า banker แทบไม่กระเตื้องเลยนะ อ่ะเนี่ยพอมาถึงตอนเนี้ยแดงมันออกมาสองแล้ว เขาลองแล้วนะในสามเกอร์แล้วเนี่ยออกมาสอง player ออกมาหนึ่งควรเลือกอะไร ไม่มั่นใจก็ไม่ต้องลงครับแต่ผมขอเสี่ยงไปทาง player ครับเพราะอะไรก็ยังเชื่อเค้าหลักไงครับผมเออเพราะผมเห็นเค้าหลักไงมาชัดเจนว่ามันขึ้นอ่าเราก็ตัดปัญหากราฟรองไปก่อนเพราะเปอร์เซ็นต์กราฟหลักมันมาขึ้นถูกไหมอ่าผมก็ไม่ได้ confirm ว่ามันจะออกอย่างนั้นตลอดนะครับผมแค่ ไปทางสถิติที่มันมากกว่าแค่นั้นเองนะครับนะ อ่าตอนนี้เราจะโดนไหม เสมอครับ อ่าตอนนี้เสมอไป อ่าลองเปรียบเทียบลองใช้กันดูครับจริงๆนะลองดูลองดู อย่างเสมอมาเราควรไปฝั่งน้ำเงินหรือควรแดงถ้าเป็นผมนะผมจะเลือกอยู่ฝั่งเดิม ผมจะเลือกที่น้ำเงินเหมือนเดิมครับผมจะยังไม่กระโดดนะอ่า แต่ถามว่าเรากลับไปเช็คได้ไหมเช็คได้ครับลองย้อนไปดูนะอ่ะส่วนมากเนี่ยมันก็หนึ่งหนึ่งอ่ะเออตอนเนี้ยแต่ผมคิดว่ามันน่าจะออกน้ำเงินเหมือนเดิมครับ อ่าเอางี้ดีกว่านะ เดี๋ยวมาดูกันเพราะน้ำเงินมันไล่บี้อยู่นะและเค้าหลักก็ขึ้นไปทางบางกรกำลังทะลุเพดานนะ เออ เปิดมาน้องหมวย <laughs> เปิดมาเจอแปดเลยนะ <laughs> โอ้โหโดนบล็อกแปดไปเลยนะตานี้เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอ่าตาหน้าผมจะทบน้ำเงินเออเค้าหลักเนี่ยค่อนค่อนข้างไปทางน้ำเงินดีกว่านะผมว่า อ่าเนี่ยในเนี่ยน้ำเงินหมดเลยแต่มีแดงเฉียดมาอันเดียวเดี๋ยวมาดูกัน อ่าตอนนี้ผมทบนะครับ ใส่ไปที่ player นะครับ อ่า อันนี้ผมมาเล่นแนะนำเทคนิคให้ดูนะครับนะไม่ได้มาแบบกะใส่เหมือนแต่ก่อนนะครับนะใส่บวกบวกบวกเลยนะ <laughs> อันนี้มาได้งบทุนน้อยด้วยแหละอ่าแล้วก็มาเล่นสำหรับคนทุนน้อยนะอ่าก็ลองเข้ามาดูกันได้ครับผมเนี่ย player บีมาเต็มที่เลยนะห่างกันอะไรห่างกันสี่เองนะ อ่าเดี๋ยวมาดูวัน player ขึ้นไหม อือหือห้าห้าเหมือนกัน เราแปดครับโอ้โหเขาเก้านะแข็งจริงๆแข็งจริงๆนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับมันก็เนี่ยเหมือนเดิมอืมมันก็เล่นตามเขาเดิมอยู่แต่ตอนนี้ผมจะใส่ที่ player หมดเลย อ่าเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไม้นี้ โอเคไหม อ่าขอใส่เต็ม limit ครับผม ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูกันอ่าลองไปปรับใช้เทคนิคกันดูนะเทคนิคนี้มันก็ใช้ได้ผลนะครับนะลอง หารกับตังดูลองอะไรดูนะครับไว้เทคนิคทบด้วยนะ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน อย่างตอนนี้เป็นเค้าหลักนี้ทึบมาเลย ทึบส่วนมากมันจะออกฝั่งตรงข้ามนะเจอเก้าอย่างนี้ ไพ่คู่ด้วยนะ <laughs> โอเคก็ไม่เป็นไรครับมาแนะนำเทคนิคให้ดูแล้วกันนะระหว่างเค้าหลักกับเค้ารองควรดูอันไหนนะอ่าก็เห็นกันไปแล้วนะครับนะว่าควรยังไงดีสุดท้ายไม่มีอะไรแน่นอนครับบาคาร่านะต้องเลือกที่จะลงไม้มั่นใจเท่านั้นครับผมนะอ่าเป็นแง่คิดให้ดูเอาแล้วกันนะครับก็เอาไว้วันหน้านะผมจะมาด้วยทุนเท่าไหร่ก็มารอติดตามกันนะครับว่าผมจะบวกอ่าเท่าไหร่เทคนิคไหนผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันตลอดแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
Let it burn.